สวัสดีค่ะ พบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวง เทพพรหมที่คุณนับถือบูชา ต้องการสื่ออะไรถึงคุณบ้างในวันนี้ เช่นเดิมนะ การอ่านไพ่ของเราก็เป็นการอ่านแบบ Random นะจ๊ะ เป็นพลังงานโดยรวม ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะจ๊ะ ไม่สามารถตรงกับเรื่องของใครได้คนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะถือว่าเป็นภาพรวมเป็นดวงโดยรวมนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นสิทธิส่วนบุคคล ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะ เทพพรหมต้องเทพพรหมที่คุณนับถือบูชา ต้องการสื่อสิ่งใดถึงคุณบ้างในวันนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจเป็นค่าครูในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะ ดูเล่นๆนะ ดูคลายเครียด ดูคลายเหงานะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูกันซิว่าเทพพรหมที่คุณนับถือบูชาต้องการสื่ออะไร อ่า ถึงคุณบ้างในวันนี้ ขออนุญาตเทพพรหมเทวา สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดินนะจ๊ะ จงสื่อพลังถึงไพ่ถึงเซนส์ของเต้ยนะ แล้วก็สื่อไปถึง อ่า ท่านผู้รับชมรับฟังทุกคนนะ ที่รับชมรับฟังคลิปในวันนี้ว่าท่านต้องการจะสื่ออะไร เอ่อ มาถึง คนที่รับชมรับฟังคลิปในวันนี้บ้าง เทพพรหมที่คุณนับถือบูชา ต้องการสื่ออะไรถึงคุณในวันนี้ สิบดาบ ไอ้สิบไม้ โทษที สิบไม้ เป็นพลังงานบางคนน่ะเนาะ คือ คือบางคนนะต้องบอกเลยนะ บางคนเนี่ย มีหลายอย่าง มีหลายอย่างที่นับถือบูชาเออ ในลักษณะตรงนี้เนี่ย ลักษณะตรงเนี้ย เต้ยมองเห็นว่าบางคนเนี่ย มีการนับถือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเรียกยังไงอะ ที่อยู่ที่ต้นไม้หรือเปล่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่ต้นไม้หรือเปล่า เออ เนาะ ที่เกี่ยวกับไม้อะไรประมาณนี้นะ บางคนก็อยู่ในที่แบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งที่นับถือบูชาหลายอย่างหลากหลาย เออนะ บางคนมีแบบนั้นนะ อันนี้เป็นแบบเคส by เคสนะ ไม่ใช่ของคนหนึ่งคนใดนะจ๊ะ ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ โอ้โห ใบที่สอง พลังงานของ อ่า ราชาไม้เท้า สิบไม้ราชาไม้ ท่านบอกว่า สิ่งที่ต้องบอกตรงนี้เลยว่าอะไรที่คุณนับถือบูชาอยู่ ไม่สูญเปล่าแน่นอนนะ เพราะบางครั้งคุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่คุณนับถือบูชาเนี่ยจะช่วยคุณไหมจะช่วยเหลือคุณบ้างไหมจะรับรู้บ้างไหมท่านบอกว่าไม่สูญเปล่าแน่นอนในสิ่งที่คุณนับถือบูชาอยู่นะท่านรับรู้นะเพียงก็แค่ว่าบางครั้ง บางครั้งเนี่ยในช่วงชะตาเอ่อหรือว่า คือคือในช่วงจังหวะบางคนน่ะมันอาจจะอยู่ในช่วงที่ สื่อไม่ได้สัมผัสไม่ได้หรือว่ามันเหมือนกับว่า กลัวท่านไม่รับรู้เออเนาะเออหรือบางคนเนี่ยพยายามนะพยายามเหมือนกับว่าปิดกั้นตัวเองอะ ปิดกั้นตัวเองที่พยายามแบบ คือคือเหมือนกับว่าท่านพยายามสื่ออะไรถึงอะคุณก็พยายามเหมือนว่าไม่รับรู้ไม่สัมผัสกับท่านอะไรอย่างเงี้ยนะต้องบอกตรงนี้เลยนะว่าท่านยังอยู่ นะท่านยังอยู่กับคุณแล้วก็ The Em- The Emperor ขึ้นมาตรงเนี้ยต้องบอกเลยบางคนนะ มีแบบเทพพรหมอะระดับเทพพรหมจริงๆระดับเทพพรหมชั้นสูงระดับบิ๊กบิ๊กเลยเนี่ยเป็น The Emperor อะเนาะระดับบิ๊กบิ๊กเลยระดับแบบ สูงสูงเลยอ่ะเออมหามหาเทพเลยมหาเทวีเลยอ่ะประประมาณนี้เลยนะในสิ่งตรงนี้ในจุดตรงเนี้ย ท่านพยายามสื่อถึงคุณนะแล้วท่านก็เหมือนกับว่า คือคือคือมันเหมือนกับว่าบางครั้งอ่ะ บางครั้งมันอยู่ในช่วงที่ คุณกับท่านนะมันเป็นแบบจังหวะช่วงหนึ่งอ่ะแปดดาบตรงเนี้ยมันเหมือนว่า อาจจะเป็นช่วงที่ คุณอาจจะรู้สึกไปเองเออว่าท่านเนี่ยอยู่ไหมไม่อยู่หรือเปล่าไม่สัมผัสอะไรอย่างเนี้ยนะหรือหรืออีกอย่างหนึ่งอีกอีกแนวหนึ่งนะอีกอีกแนวอีกในหนึ่งก็คือประมาณว่าเหมือนคุณเคยร้องขอเคยอธิษฐานให้ท่านช่วยเหลือ อะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ คุณรู้สึกว่า มันยังไม่ได้ เออเนาะมันยังไม่ได้มันยังไม่สำเร็จสักทีอะไรประมาณเนี้ยแล้วคุณก็รู้สึกว่าท่านรับรู้ไหม เออท่านรับรู้ไหมในสิ่งที่คุณร้องขอในสิ่งที่คุณเอ่ออยากจะให้ท่านช่วย support ช่วยเหลือคุณเนี่ยคุณรู้สึกว่าท่านรับรู้ไหมอะไรประมาณเนี้ยต้องบอกเลยว่าท่านรับรู้นะต้องบอกเลยว่าท่านรับรู้นะท่านรับรู้อืม แล้วถ้าถามว่า ท่านช่วยเหลือคุณไหมท่าน support คุณไหมใช่แน่นอน ท่านช่วยเหลือคุณท่าน support คุณแน่นอนไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกังวลเลยนะในสิ่งตรงนี้ในจุดตรงเนี้ยเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเทพพรหมที่คุณนับถือบูชาอยู่เนี่ย บางคนอยู่ในสายของมหาเทพมหาเทวี บางคนอยู่ในสายของเอ่อ เขาเรียกยังไงอะ ในสายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเออนะอย่างเช่นแบบท้าวเวสสุวรรณเอ่ออย่างเช่นเอ่อพ่อปู่ เออเนาะระดับแบบบางคนอยู่ในสายของพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมอะไรประมาณนี้เนาะ บางคนก็อยู่ในสายของ คือเป็นแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะชั้นสูงนะท่านช่วยนะท่านต้องการสื่อกับคุณว่าเนี่ย ท่านรับรู้นะในสิ่งที่คุณร้องขอในสิ่งที่คุณอธิษฐาน นะท่านรับรู้นะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะ ท่านรับรู้แน่นอนเนี่ย คือคือมันมีพลังงานที่บ่งบอกว่าเนี่ย บางครั้งอะบางคนน่ะ อาจจะนะบางคนนะบางคนถึงขั้นบนบานศาลกล่าวกับเทพพรหมที่คุณเคารพนับถือท่านแต่ คุณอาจจะยัง ลืมแก้บนหรือว่าแก้บนไม่ครบ หรือว่าอาจจะลืมหรืออาจจะแบบ ขาดตกบกพร่องบ้างในการกราบไหว้ในการแก้บนอะไรประมาณนี้นะคือมาประมาณนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่สามารถตรงกับใครทุกคนได้นะเป็นบางเคสเป็นบางพลังงานเท่านั้นนะคะ อืม สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นนะท่านบอกเลยการนับถือการบูชาการขอพรระหว่างคุณกับท่านถึงกันแน่นอนแล้วสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นนะความสุขความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณแน่นอนนะ ต้องบอกตรงนี้เลยนะว่าความสุขความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือว่าความแบบ สมหวังกำลังจะเกิดขึ้นนะและท่านกำลังจะมอบความสุขมอบความยุติธรรมมอบความเสมอภาคให้กับคุณอย่างแน่นอนนะ อืม สิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอนไม่ต้องกลัวเลยนะ ท่านมาจากข้างบน นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบูชาเนี่ยต้องบอกตรงนี้บางคนนะมาจากบางองค์บางสิ่งบางพระองค์ท่านมาจากเบื้องบนมาจากชั้นสูงนะเห็นไหม The Magician ท้ายสำรับแน่นอนคือเราพูดอยู่ ว่าเนี่ยคือยังไม่ได้หงายดูเลยว่าข้างล่างเป็นอะไรเราพูดอยู่ว่าท่านมาจากข้างบนท่านมาจากเบื้องบนมาจากของสูงพอหงายปุ๊บเป็น The Magician The Magician คือตรงเนี้ยมาจากข้างบนบางคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มาจาก บาดาลโลกเออนะบางคนก็มาจากข้างบนสูง ในชั้นเทพพรหมเลย The Magician ปาฏิหาริย์ The Magician ครูบาอาจารย์ The Magician สิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Magician การมูเตลูการขอพรก็ได้ การชอบดูดวงก็ได้ สายครูบาอาจารย์ก็ได้ การใช้คำพูดการสื่อสารการเจรจาก็ได้ ความสำเร็จก็ได้ ปาฏิหาริย์ก็ได้ ความฉลาดสติปัญญาหรือเซนส์ สัมผัสที่หกก็ได้ คือ The Magician คือคนเก่ง คือคนมีเซนส์ คือคนมีของ คือคนมีความสามารถ คือคนมีสัมผัสพิเศษ ที่ลึกซึ้ง เออนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงแน่นอนนะ เทพพรหมที่คุณนับถือบูชาเนี่ย ท่านรับรู้แน่นอน ถึงแน่นอน การมูของคุณ การไหว้ของคุณเนี่ย เป็นผลดีแน่นอน ส่งผลให้คุณมีความร่มเย็นเป็นสุข มีโชค มีลาภนะ ไพ่หนึ่งใบ เอ้ย ไพ่หนึ่งเหรียญ โทษที ไพ่เก้าเหรียญ เห็นไหม หนึ่งดาบ เห็นไหม จัตติก เออ เนาะ สามถ้วย อ่า ราชาถ้วย สิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอน นะ สิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอน ต้องบอกเลยนะ ปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ได้โชคได้ลาภแบบฟุกๆ มีเงินเข้ามาหยิบจับอะไรก็มือขึ้น ค้าขายรุ่งเรืองนะ ธุรกิจการงานหรืออะไรอย่างเงี้ย คือท่านช่วย ไม่รู้แหละว่าคุณร้องขออะไรจากท่าน คุณอธิษฐานอะไรถึงท่าน คุณขอพรอะไรไว้กับท่านนะ ได้นะ สำเร็จแน่ บางคนสำเร็จไปแล้ว ต้องบอกในจุดนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นบางพลังงานบางเคสนะ บางคนสำเร็จไปแล้วในสิ่งที่คุณร้องขอในสิ่งที่คุณขอพร แต่คุณอาจจะยังแบบไม่ได้แก้บน เออ ก็มีนะ อืม ตรงนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือ คือเทพพรหม ที่คุณนับถือบูชาเนี่ย ท่านสื่อมาประมาณนี้ในวันนี้นะ อ่า มูไปขอไปสิ่งดีเกิดขึ้น ความสำเร็จเกิดขึ้น ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ท่านอยู่กับคุณ ท่านเป็นแบบเปรียบเสมือนเป็นครูบาอาจารย์ของคุณ เปรียบเสมือนเป็นเขาเรียกว่า อ่า สิ่งที่คอย support คอยหนุนหลัง คอยเกื้อหนุน คอย guideline ให้ ให้ดวงชะตาของคุณแน่นอนนะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพพรหมที่คุณเคารพนับถือเนี่ย อ่า คุ้มครองปกปักรักษาดูแลให้คุณ อ่า ประสบความสุข ประสบความสำเร็จ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ